สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พ่อพี่น้องทั้งช่องบ่าวเดียร์ฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยกับพี่น้องค่ะ อ่ะ ตื่นเต้นใจจดใจจ่อเช็คระยะกันหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ ปล่อยลงสู่โลกแล้วในกรณีเพลงเพชรชาวดิน เพลงประกอบของคายอ้อนะพี่น้องเนาะ ก็เป็นที่กระแสฮือฮากันอยู่ ปล่อยลงมาแล้ววันนี้กระแสเป็นอย่างไร 10 ชั่วโมงผ่านมาผ่านไปตั้งแต่เช้า 8 โมงเช้าที่มีการปล่อยเพลงนี้ลงมาของธิดาลำเพลินของเจ้านางน้อยนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เจ้านางอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ปล่อยลงมาแล้วตอนนี้นับได้ตัวเลขจาก YouTube เปลี่ยนเป็น 10 ชั่วโมงมาแล้วเนี่ย ได้เท่าไหร่อะไรอย่างไร แล้วก็ความนิยมในสิ่งที่คาดการณ์ได้คาดหวังตามหวังต่ำหวังสูงหวังนั่นหรือเปล่านั่นนะคะพี่น้องคะ เอามาสรุปให้ฟัง มาดามหน่อยก็ติดตามเหยี่ยวแตกเหยี่ยวแตนพุ้นละค่ะพี่น้องคะ ลุ้นขี้แตกขี้แตนคือกันอยู่ ผ่านมาแล้ว 10 ชั่วโมง ตอนนี้ตัวเลขไปที่เท่าไหร่ เช็คเมื่อ 2 นาทีก่อนที่จะขึ้นเวทีในการเล่าวันนี้นั่นน่ะนะคะ เช็คระยะ 10 ชั่วโมงความนิยม แรงเชียร์แรงใจแรงความนิยมได้ตามที่ต้องการไหม ได้ตามเป้าไหม หรือได้ตามความที่น่าจะเป็นหรือเปล่านั่นแหละค่ะพี่น้องคะ อันนี้วิพากษ์วิจารณ์จากมาดามหน่อย หม่อมแม่สวีเดนจังซี่กันแล้วกันนะคะพี่น้องคะ เพชรชาวดินปล่อยออกมาแล้ว วินาทีนี้คือ 10 ชั่วโมง ตั้งแต่เช้าถึงตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเย็นของประเทศไทยแล้วนะพี่น้องเนาะ 10 ชั่วโมงผ่านไปเป็นเวลาเย็นมากๆ ค่ำๆ เย็นๆ แล้ว ตั้งแต่ 8 โมงมาถึง 10 ชั่วโมงนี้ อยู่ที่ค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ที่ 300,000 ต้นๆ 300,000 อาตีซะ 310,000 เท่านั้นเองนะพี่น้องนะ 10 ชั่วโมง 300,000 เฉลี่ยแล้วชั่วโมงละประมาณตีซะ 30,000 30,000 กว่าหน่อยๆ มันก็ถ้าจะพูดตามความเป็นจริงในความดังความปังความที่น่าจะเป็นความที่ได้รับความนิยมมากมายที่หนึ่งในคำว่าวงการเพลง วงการหมอลำ วงการที่หนูน้อยพามาแจ้งเกิดในแวดวงหมอลำว่างั้นเถอะค่ะพี่น้องคะ ถ้ากรณีของเจ้านางน้อยอุ๋งอิ๋งเนี่ย ที่ผ่านมาได้รับความนิยมเยอะแยะมากมายในกรณีที่ปล่อยเพลงลงสู่จอโลกนั่นน่ะนะคะ แต่ ณ วันนี้เพชรชาวดินที่เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วยนั่นน่ะ ซึ่งขณะนี้ก็คืออันคายอ้อนะพี่น้องเนาะ คายอ้อมีเรื่องราวที่โอ้ผู้คนห้อมล้อม ผู้คนสรรหาเพื่อที่จะเข้าไปดูไปฟังดูแล้วดูอีกของคายอ้อ ซึ่งมันก็เป็นเหตุการณ์เดียวกันคือเปิดคายอ้อออกมาแล้ว 3-4 วัน วันที่ 5 ก็มาลงเพชรชาวดินเป็นการประกอบคายอ้อ ประกอบหนังคายอ้อ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องเพลงนี้ไว้ค่ะพี่น้องคะ10 ชั่วโมงนี่ได้ตัวเลขคือ 300,000 308346 300,000ค่ะพี่น้องคะ10 ชั่วโมง ชั่วโมงละ 30,000 ถ้าถามมาดามหน่อยว่ามันในความนิยมตามที่เราคาดหวังไหม ก็ไม่ได้ตามความนิยม เอ๊ะมันเกิดจากอะไร ในเหตุการณ์นี้มันเกิดจากอะไรไปไหน บางคนเมื่อเช้ามีการไลฟ์สดออนไลน์ หลายคนก็มีการเขียนคอมเมนต์บอกว่า น่าจะเป็นการที่พอดีมันประกอบกันกับคายอ้อ แล้วก็ปล่อยคายอ้ออยู่กำลังยุ่งวุ่นวายกำลังกระปือฮือมอยู่ในคำว่าคายอ้อหนังนั่นน่ะนะคะ แต่พอมาปล่อยตรงนี้มันก็เลยเหมือนกับว่าคนที่กระตือรือร้นดูคายอ้อแล้ว พอมาปล่อยเพลงลงมา มันก็เป็นการที่ปล่อยเพลงลงมา แล้วก็อาจจะแผ่วหรือเปล่าหรือขณะเดียวกันก็คงจะเป็นประมาณว่าวันแรกนี่เขายังมีปัญหาเรื่องยังมีการติดตามในคายอ้ออยู่ แต่พอปล่อยเพลงลงมามันเลยเหมือนกับว่ามันมีการสิงกันนะพี่น้องคะมันอาจจะเป็นส่วนตรงนี้ด้วยก็ว่ากันไปนั่นนะคะพี่น้องคะแต่ถ้าเรามาดูยอดวิวแล้วในการตัวเลขออกมา10 ชั่วโมงเต็มที่ผ่านไปมันได้ 300,000 นั่นก็เท่ากับว่าถือว่าเป็นยอดความนิยมตีความหมายได้ว่า นิยมน้อยสำหรับเรื่องเพลงนะพี่น้องนะความนิยมน้อยอาจจะเป็นเพราะอะไรหลายคนก็ มีการวิพากษ์วิจารณ์มีการพูดถึงวิพากษ์วิจารณ์ไม่ว่าจะเป็นเพจหลักเพจใหญ่เพจเล็กเพจน้อยก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเกิดจากการนั้นเกิดการนี้เกิดจากการที่ปล่อยออกมามาเสงกันกับค่ายอ หรือไม่ก็ในสิ่งที่มันไปลุมไปตุ้มทางนั้นเยอะเกินไปพอเพลงออกมาคนก็เลย ความอยากมันก็เลยมีน้อยเพราะว่ามันไปอยากอยู่ที่คายอ้อหมดแล้วประมาณนั้นนะคะพี่น้องคะแต่มาดามหน่อยมองว่าเอ๊ะ มันน่าจะไม่เกี่ยวกันเพราะว่าอะไรคายอ้อก็คือคายอ้อ เพลงเพชรชาวดินก็คือเพชรชาวดินเพราะว่าเป็นของเจ้านางหน่อยซึ่งเป็นผู้ที่โด่งดังมีความเชื่อว่าผู้คนให้การสนับสนุนโดยเฉพาะตัวบุคคลเองเนี่ยมันจะมีการสนับสนุนในเรื่องราวต่างๆแต่พอมาประกอบกันแล้วเอ๊ะทำไม มันก็ยังหาข้อมูลไม่เจอ เดี๋ยวอะไรอย่างไรเราจะเอามาพิพากษ์วิจารณ์กันในการขึ้นไลฟ์สดพรุ่งนี้แล้วกันนะคะพี่น้องคะมาเจาะลึกว่าเอ๊ะทำไมความนิยมมันเป็นประมาณนี้ทั้งที่การคาดการณ์คิดว่า คนส่วนมากเพชรชาวดินที่ปล่อยลงโดยการขับร้องของเจ้านางหน่อยเพชรบ้านแพงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน่าจะได้มากกว่านั้นแต่มันเกิดจากอะไรอย่างไรถ้ามีอะไรแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปพรุ่งนี้มาดามหน่อยจะเอาขึ้นวิเคราะห์จับจุดแล้วก็เอามาวิเคราะห์กันดูว่ามันเกิดจากอะไรอย่างไรด้วยนั่นนะคะพี่น้องคะถ้าบอกว่าถ้าเป็นคนอื่นปกติที่เพลงอื่นคนอื่นร้องในค่ายอื่นหรืออะไรยังไงโอเคมันก็จะถือว่าเป็นการที่เยอะอยู่แต่เราเอามาตลอดที่ว่าเพราะเคยมีเคยได้เคยเป็นกับเจ้านางหน่อยเพชร บ้านแพง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอ๊ะ ทำไมมันได้น้อย มันยังน้อยอยู่ หรือว่าต้องรอ YouTube ข้ามไปเป็นอีกวันที่ 2 แต่มาดามหน่อยนี่นับเป็นชั่วโมงจังสันกันแล้วกันนะคะ เพลงอื่นที่ปล่อยลงมาเป็น 10 กว่าเพลงที่โด่งดัง แตะล้านแตกล้านนั่นนะมาอยู่ใน 10 ชั่วโมง 10 กว่าชั่วโมงบ้างเล็กน้อย 8 ชั่วโมงก็มี แต่เหตุการณ์นี้ก็รอดูรอดูใครที่ยังไม่ไปดูก็เชิญชวนพี่น้องไปเบิงไปชมไปเชียร์ไปแชร์นะพี่น้องเนาะเพชรชาวดินก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ดูแล้วฟังแล้วอยากฟังอีกแล้วก็เป็นสิ่งที่ถือว่าโอเคนะพี่น้องนะในเนื้อหาของเพลงใน MV ในอะไรต่างๆ นักร้องเจ้าน้องหน่อยก็แสดงดีร้องดีก็บ่ถือว่ามีปัญหาอย่างแต่ทำไมความนิยมยังถือว่าได้รับความนิยมดูจากยอดวิวยังได้น้อยอยู่ อันนี้เราจะเอามาวิเคราะห์กันพรุ่งนี้เช้าขึ้นเวทีสดนะคะพี่น้องคะ มีอะไรก็เขียนคอมเมนต์ไว้แล้วกัน เราจะมาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งในขณะที่เพชรชาวดินของอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง มีการขับร้องเพลงออกนี้ออกมาหลังจากที่ปล่อยคายอ้อ เพลงนี้ก็เป็นเพลงเพชรชาวดินที่ ประกอบภาพยนตร์คายอ้อเสือกันแล้วกันนั่นนะคะพี่น้องคะเอ๊ะทำไมถึงได้ความนิยมถือว่าน้อยอยู่นะใน 10 ชั่วโมงได้ 300,000 โอเคค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันเจาะลึกอีกในการไลฟ์สดพรุ่งนี้เช้าขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจด้วยค่ะพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ